ชื่อวิรุณจักราเทพท้าวสุครีพก็น้องเป็นลิง ตอนแรกตอนที่มาเนี่ยก็คือยังไม่มีชื่อหรอกแล้วพอดีมันต้องมีการเปิดประวัติเพื่อทำบันทึกต่างๆเปิดวิสิตต่างๆนะครับผมก็เลย คิดไม่ออกผมก็เลยให้ Chat GDP ช่วย ก็น้องเป็นลิง เบียด ที่แปลว่าเขานะครับเบียดซากิ ซึ่งจะเป็นกลุ่มลิงโลกใหม่จะอยู่ในแถบอเมริกาใต้ ก็จะเป็นลิงขนาดกลางนะครับนิสัยก็ค่อนข้างไม่ได้ดุร้ายมากนะครับแต่ว่าถ้า ไม่ดุร้ายเนี่ยคือเราต้องเลี้ยงตั้งแต่เขายังเด็กๆก่อนแล้วก็ให้เขาคุ้นชินกับเราขึ้นมา เอาชื่อแบบไม่ซ้ำใครสไตล์ไทยๆ แล้วก็ อยากให้แบบดูอลังการนะครับแล้วก็ให้ ChatGPT เขาเลือกออกมาให้ แล้วก็มีแนบรูปน้องไปด้วย เขาก็เลยตั้งชื่อนี้มาให้จาก ChatGPT สาเหตุของเขาเนี่ยคือเกิดจากความเครียดที่มีการจับบังคับย้ายกรงคือก่อนหน้านี้ผมย้ายกรงไปเพื่อให้เขาอยู่กรงใหญ่ขึ้น ใช่อาจจะมีการจับบังคับช่วงเวลาสั้นๆนี่แหละประมาณ5-10 นาทีแต่ว่ามันเกิดความเครียด ใช่น้องคนนี้เขาก็เริ่มมีการซึมลงก่อนนะครับ ก็พอมาถึงเนี่ยเราก็ตรวจดูก็มีทั้งในส่วนของค่าตับค่าไตขึ้นต่างๆอวัยวะหลายๆอย่างเนี่ยมีได้รับความเสียหายก็มีการรักษามาระยะเวลาหนึ่งตอนนี้ก็ตีไปประมาณเกือบจะ3 สัปดาห์แล้วครับโดยรวมตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นอาการค่อนข้างคงที่แล้ว ถ้าเราเข้าใจในส่วนของเรื่องอาหารอะไรต่างๆเขาเนี่ยไม่ได้มีปัญหาครับมีพื้นที่แต่ว่าที่เลี้ยงเนี่ยต้องแจ้งว่าต้องมีพื้นที่นิดนึง
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ